นิตยสาร Forbes เนี่ยจัดให้ผู้หญิงข้ามเพศที่รวยอันดับ สาม ของโลก คือคุณแอนเขาเรียกว่าเปิดออดิชั่นหนุ่มๆหรือเปล่า
ผู้หญิงต้องมีสิทธิ์เลือก
แซวแล้วเคิร์กกับคลินอยู่บ้านเดียวกันไหม
อยู่คนละบ้าน แล้วตอนนี้คือเขาไม่คุยกัน ไปต่อยกันหน้างานที่เซ็ต เราเกิดมาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ ถ้าเราแบบไม่ได้มีรังไข่เราไม่ได้มีมดลูกอะทำไงอะ
ถือได้ว่าหมดไป สามสิบ ล้าน
ยิ้มหล่อๆ
เชื่อ
ไก่โอ๊กทำไง
Yeah.
หัวเราะดัง ๆ
อ่ะเล่นกับพ่อสิลูกตาเออนะเออถูกต้องแล้วลูก
สนับสนุนโดย โคเรคิง Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่าโอเค มีสมาธิ สวัสดีครับพ่อโน่พ่อโน่ไปทำอะไรมาศัลยกรรมมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออ เป็นไงช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีชอบมากองสาย
ใช่
เออ เมื่อคืนก็ปา
ใครใครอะไร
ใช่
เอาเฮ้ย
ใครมากองสายอะไร
อะไรคะอะไร
พ่อ
อะไร
อะไร
สวัสดีค่ะ
คะ
สวัสดีคุณ
ขออนุญาต
สวัสดี
เคิร์กครับ
ก่อนนะคะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่แอน
ค่ะ
ครับ
ครับมาเลย
สวัสดีค่ะและขอสวัสดีคุณผู้ชม
ฮัลโหล
ครับ
ขออนุญาตตบด้วยค่ะ
นี่แน่
ด้วยค่ะ
นี่แน่นี่แน่
อ้าวไม่ใช่
ไปอีอ๋อแฟนเขา
ฮัลโหลฮัลโหล
สับสน
วันนี้ต้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการซอกแซกยกบ้
ซอกแซกยก
บัง
านนี่ขอต้อนรับนะครับคุณแอนจักรพงษ์นะครับแล้วก็คุณเคิร์กนะครับ
สวัสดี
อันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะอยากจะคุยให้ฟังว่านิตยสาร
ค่ะ
Forbes เนี่ยเป็นนิตยสารระดับโลกจัดให้ผู้หญิงข้ามเพศหรือผู้หญิงเพศทางเลือกเนี่ยนะครับที่รวยอันดับหนึ่งของเอเชียคือคุณแอน แล้วรวยเป็นอันดับสามของโลก
ก็ขอบคุณก็ขอบคุณก็เราก็ตกใจนะ
รู้สึกยังไงบ้าง
แล้วเราก็เซอร์ไพรส์เพราะเขาก็ approach กับผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงข้ามเพศอันดับหมด
Talking about โอเค
นะคะ แล้วก็เป็นคนไทยคนเดียวเป็นคนเอเชียคนเดียว เพราะฉะนั้นห้าอันดับเนี่ยคืออเมริกันสี่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็คือว่า
คนไทยเราเป็นคนเดียวเอเชียด้วย
เราเป็นคนเดียวแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ติดอันดับ
อันดับหนึ่งของเอเชียอันดับสามของโลก
เราเราเราก็ต้องแบบว่า
เป็นความภาคภูมิใจ
ทำงานหนัก แต่เราก็ต้อง enjoy ชีวิต แล้วเราก็บอกกับผู้ชายทุกคน ซึ่งซึ่งทุกคนเขาก็ต้องรับรู้อะว่าเราเป็นคนเลือกนะ เราก็ให้เกียรติทุกคน แล้วเราก็ให้ทุกคนอยู่อย่างดี คือแต่ละคนก็อยู่คนละหลังกันไป
ไปรู้จักเขาได้อย่างไร
ถ้าช่างรวยอ่า
จริงๆก็เป็นนายแบบ เราก็มีความรู้สึกว่าเออจิ้มค้นนี้มาเลย
โอ
แล้วการเปิดตามแคตตาล็อก แล้วก็บอกว่าคนนี้หล่อดีติดต่อมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยแม่สอนหน่อยสิ
ก็เลยบอกว่าเออนั่นแหละมัน
สอนหน่อยทำไง
ต้องมีตังก่อนลูก
มันมันเออมันต้องมีอะไรหลอกล่อสิหล่อนใช่ใช่ไหม
เออต้องมี ต้องมีอะไรหลอกล่อความสวย
มันก็แบบว่ามีบ้านใช่ไหมคะ มีเชฟ มีคนขับรถ มีสปาซาวน่าสระว่ายน้ำครบทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ทำให้แบบมีความรู้สึกว่าเขามาอยู่แบบใน heaven ในสวรรค์ไง Heaven in Thailand my dear
อ
It is beautiful.
ื ม you like it
ใช่ you like Thailand
Thailand. I love Thailand.
like you like
อืม
เขาเรียกว่าเปิดออดิชั่นหนุ่มๆหรือเปล่า
อืม
ก็ประมาณอย่างนั้นตอนนี้มันเยอะมากเลย
แซ่บมาก เยอะมากเลือกไม่ถูก
ก็เออใช่ถูกต้องใช้งานที่บ้านเลยต้องใช้งานข้างนอกบ้านด้วย
เอ้ย ชอบ attitude มาก เลยอะ
And Kirk, uh, for how long have you been here?
Oh, I've been here, if you don't include the quarantine that I had to do,
Uh-huh.
almost a month.
อ้าว
Just four months.
It's less a month.
บัตร quarantine ด้วยก็คือประมาณเดือนกว่า
But you can say ใช่
ใช่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ and most important,
ครับ
อือฮึ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อะไรอร่อยถามเขาด้วย
ไม่อดไม่อดตาย
Like
นะ
ไม่อด ตาย
everything, everything that I eat, อร่อยมาก
Everything อ่า
อ่า
egg
โอเค that that is not important.
ไข่เจียว
Am I อร่อย or not?
เขาบอกอร่อย
เออ
Am I อร่อย
อะไรเนี่ยอะไรวะคุณแอ
or not?
Too spicy, too spicy, too spicy.
นอร่อยไหม Spicy เผ็ดร้อน
Too hot, too hot to handle.
อุ้ย
พ่อ
ไม่เลยไม่เลยฮอตมาก
โอ้ยไม่เลย
และอย่างคุณเคิร์กเนี่ยอยู่ในสถานะอะไร
เออ สถานะอะไรดีอ่ะ
อ่ะต้องถามคุณแอน
ก็ออดิชั่นทุกคน อยู่กับแอนเนี่ยคือทุกคนไม่มีเงื่อนไขนะ บอกแล้วชัดเจนงานของทุกคนคือรักดิฉันก็พอ ผู้หญิงต้องมีสิทธิ์เลือก
แจ๋ว
ถูกผู้หญิงต้องมีสิทธิ์เลือก
นี่แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วทัศนคตินะคะ ปกติผู้ชายก็มีเยอะแยะเอาแล้วถ้าผู้หญิงจะมีบ้างไม่เห็นเป็นไรเลย
นี
แล้วชอบจริงๆนะคือดิฉันไม่คนไม่ได้ชอบคนหล่อดิฉันชอบคนโคตรหล่อ
่ เอ้ย
แล้วชอบฝรั่งเท่านั้นเข้าใจยัง
นี่
อ่ะมาถามดีกว่านะคะ
อ่าฮะ
ประทับใจอะไรในตัวพี่แอน What are you impressed
First in heart
in her?
Well, first of all, she's amazing. Amazing woman.
เออ
Amazing woman. But one thing in particular,
อือ
everybody knows everything in the news.
อือ
But in private, and that's what I love, inner child.
อ่าฮะ
You know how to express your inner child. And a lot of adults, they forgot how to express your inner child. So don't take to yourself too serious.
อ่า
And when she laughs, oh my gosh, you have to do like this because she laughs so loud. <laughs> But it's amazing, I love it.
เออแล้วเคิร์กกับคลินอยู่บ้านเดียวกันไหม
อยู่คนละบ้าน แล้วตอนนี้คือเขาไม่คุยกัน วันนี้ก็เลยไม่พามา แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งตายตายไปต่อยกันหน้างานที่เซ็ตไปถ่ายทำรายการด้วยกันดิฉันก็เลยบอกว่าต่อไปนี้คือไม่ต้องมาทำอะไรกันแล้วนะ
ทำไม
จบไปเลย
You fight with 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 your brother?
Yeah, of course. If, if, if I don't fight with my brother, he's not my brother.
เขามีเขามีพี่ชายจริงๆอ่ะคุณแอนรู้จักก่อนชื่อคุณเคลนไหนล่ะ
แล้วหลังจากนั้นน้องชายก็ตามมา เพราะเราก็เห็นว่าไอ้น้องเธอก็หล่อนี่
อ่า
เออตอนแรกเขาแบบกันมากทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะไม่ให้เจอหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เออ
เก่งขนาดนี้วันนี้เราจะพาท่านไปเปิดอาณาจักร เจ เค เอ็น ณ บัดนี้ไปชมกันเลยครับ
ว้าว ไปเลยจ้านี่คือ
สวัสดีค่ะ กีตาร์วรินทร์มาศปัญญาดีนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการของ JKN ซี เอ็น บี ซี นะคะ คุณแอนนี่คือตอนที่เรายังไม่เจอเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าคุณแอนเนี่ยคือทรงพลัง แล้วก็คือน่าจะดุ น่าจะเนียบ แต่ว่าพอเจอจริง ๆ แล้วเนี่ย คุณแอนใจดีมาก แล้วก็เก่งมาก แล้วก็คือรู้สึกว่าคือมี charisma ของความอบอุ่นตลอดเวลา ก็คงต้องฝากให้คุณแอนดูแลสุขภาพ พักผ่อนเยอะ ๆ นะคะ มีแรงที่จะหาโปรเจกต์ใหม่ ๆ นะคะ คิดแผนในการขยายธุรกิจให้เติบโตนะคะ ลูกน้องจะได้สบายนะคะ <laughs> take care เยอะ ๆ นะคะแม่
อื
พี่แอนเป็นคนเจ้าระเบียบจริงจังนะคะ
ม
เป๊ะทุกอย่างดู detail ทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะล้วงลึกทุกเม็ด
ลูกน้องเยอะมาก
หลายร้อย
ต้องรู้ทุกอย่างรู้จริงทำจริงค่ะฝากถึงพี่แอนนะคะ
ตอนนี้เหรอ
ก็ขอให้คุณแอนช่วยดูดูแลสุขภาพด้วยนะคะพักบ้างนะคะ
ทุกคนเป็นห่วงหมดเลยสุขภาพ
ก็อยากจะให้คุณแอนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ทำงานเยอะอะแอนอะ
คือคุณแอนเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์ที่ไกลมากไกลจนบางทีเรานึกไม่ถึง อันดับแรกเลยคืออยากให้คุณแอนดูแลสุขภาพนะคะมีความสุขนะคะในทุกๆวันยิ้มเยอะๆนะคะแล้วงานที่คุณแอนมอบหมายให้กับพนักงานทุกคนเราจะตั้งใจทำแล้วก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ว้าว
It's like a museum.
Like a museum, right?
Mm.
อ่าฮะ
Gallery now gallery ชอบสะสมงาน
Yeah.
ส่วนใหญ่เป็นเทพเยอะเลยนะครับ
ค่ะ จากทั่วโลก
ว้าว อันนี้อยู่ในออฟฟิศนี่ทุกคนบอกหมดว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแสดงว่าคุณแอนเป็นคนที่ชอบทำงานมาก
ค่ะ โอ้ทำงานหนักมาก every day is my holiday ทุกวันเลยทำงาน
บ้า งานเขาเป็นคนบ้า
แต่ enjoy กับชีวิตค่ะ เพราะเป็นคนมี passion ทางด้านนี้ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำงานด้วยแรงบันดาลใจ อย่าทำงานด้วยแรงจูงใจ ถ้าคุณไม่มี passion คุณจะไม่สามารถหาจุดเริ่มต้นในการตอกเสาเข็มตัวคุณเอง แล้วคือคุณจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจุดหมายในชีวิตคุณคือต้องไปตรงไหน แต่ว่าถ้าวางแผนเอาไว้ว่า ฉันอยากจะเป็นอันนี้ ฉันต้องเป็นให้ได้ และฉันต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ของประเทศของเอเชีย คิดไปเลย ตั้งเป้าไปเลย แล้วคุณจะถึงค่ะ
และเป็นเป้าที่ใหญ่มาก
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อแล้วช่วงหน้าพลาดไม่ได้เราจะมาคุยเรื่องความน่ารักของลูกๆคุณแอนที่ตอนนี้มีอยู่สองคนด้วยกันน่ารักมากครับสักครู่เดียวหมดไปสามสิบล้าน
อืม
ใช่ครับคนละสิบห้าสิบห้า
คนละสิบห้าล้านได้เป็นแม่สมใจอยาก
อืม
มันเป็นความฝันที่แบบไกลมากเลยอะ
อ่า
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการกันต่อนะครับเรามีเด็กๆนะครับมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับรวมถึงคุณแม่ด้วยนะครับสวัสดี
ค่ะ น่ารักมาก สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่
มาคุย
สวัสดี
ค่ะ
ตรงนี้นี่
ค่ะ
ะ
ดีมากๆเลยเพราะว่าตรงนี้นะครับบริทาเนียเนี่ยเป็น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คลับเฮาส์ของหมู่บ้านแกรนด์บริทาเนียวงแหวนรามอินทราเขาเป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อรับกิจกรรมต่างๆตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวนะครับรวมถึงปลอดภัยเพราะว่า
ค่ะ
Security ดีมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่เลยค่ะ
อ้าวมาอัปเดตน้องๆหน่อยนะครับคนนี้คือแอนด
แอนดรู
แอนดรู
จักรา
รู
สวัสดีก่อนลูก
เทพ
แอนดรู
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บสวัสดีค
hello สวัสดีหล่อๆ
ับ
รับ
หน่อยยิ้มหล่อๆไก่อบทำไง
yes yeah
หัวเราะดังๆ ตาปิ๊งปิ๊งอ่ะตาปิ๊งปิ๊ง
ตาปิ๊งปิ๊ง
โอ้ยปิ๊งปิ๊งแล้วคนนี้คือแองเจิล
แองเจลิก้า
แองเจลิก้
เขาจะห่างกันแค่แปดเดือน
คือเดี๋ยวเล่าย้อนกลับไปนิดนึงคือคุณแอนเนี่ยหลายคนรู้หลายคนไม่รู้คือคุณแอนเนี่ยเก็บเชื้อของตัวเองไว้แล้วก็เอาไปเลือกคนที่มียีนมีโครโมโซมที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพื่อเอาไข่ของเขากับ
สเปิร์มของเรา
ของคุณแอนเนี่ย
สมัยก่อนที่เรายังไม่ได้แปลงเพศทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปได้ค่ะหากเรามุ่งมั่นตั้งใจเราเกิดมาเป็นผู้หญิงข้ามเพศถ้าเราแบบไม่ได้มีรังไข่เราไม่ได้มีมดลูกอะทำไงอะเราจะแปลงเพศอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องเก็บอสุจิเราไว้ก่อนที่เราจะแปลงเพศอ่ะเล่นกับพ่อสิลูกอ่ะเล่นกับพ่อสิลูกนะเออถูกต้องแล้วลูกนะนะคะเออคุณแม่ก็ไปด้วยที่อเมริกา
ไม่ก็เลยหัวเราะบอกว่าผิดคนพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
ไม่
เดี๋ยวโดน
ไม่เหมือนกันนะคะลูกแล้วจะบอกว่าทำไมรู้ไหมเขาเยอรมันเยอรมัน half German half German half German คือบอกว่าเขาเหมือนกันหมดเลยไงก็เป็นอาณาจักรของเยอรมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมบลอนด์ตาสีฟ้าแล้วก็คือผสมกับของเอ่อคืออสุจิเราเรามาเป็น embryo ทีเนี้ยก็คือว่าถ้าจะมีอีกก็มีได้อีกหลายสิบคนนะเพราะเราเก็บเอาไว้แบบเยอะมาก
ก็ถือได้ว่าหมดไปสามสิบล้าน
ใช่ครับคนละสิบห้า
คนละสิบห้าล้านได้เป็นแม่สมใจอยากความรู้สึกที่เขาคลอดออกมาแล้วเราได้อุ้มได้ดูแลเขาเป็นไงบ้าง
รู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณแม่คือยาย่านะคะที่มีกับเราเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็นึกไม่ถึงนะว่าวันหนึ่งอ่ะเราขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็กลายมาเป็นผู้หญิงแล้วเราก็กลายมาเป็นแม่ของลูกจริงๆ มันเป็นความฝันที่แบบไกลมากเลยอ่ะตอนแรกแต่พอเวลามามาเป็นแล้วเนี่ยอุ๊ยน้ำตาเราร้องไห้เลยพอเราตอนที่ไปรับลูกครั้งแรกก็เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงข้ามเพศคนแรกที่แบบว่า
มีลูกเป็นเรื่องเป็นราวของเรา
มาจากเชื้อของเราเองโดยที่ไม่ได้เกิดจากเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนไหนเพราะเราไม่ใช่เลสเบี้ยนนะ
ยาย่าอยากอยากอยากมีหลานอีกไหมครับ
เออจริงๆอ่ะเราก็ plan กันว่าอยากจะมีอีกแต่ว่าอยากจะดูผลของการเลี้ยงสองคนนี้ว่าพละกำลังเราไหวไหมเพราะว่าเราอยากจะเลี้ยงด้วยตัวเองถึงจะมีพยาบาลเด็กก็ต้องหลานก็ต้องนอนกับเราด้วยแล้วเราก็ต้องมีเวลาดูแลเขามากๆด้วยเพราะตัวของแอนเนี่ยเขาทำงานหนักมาก วันๆแทบจะไม่มีเวลายกเว้นแต่เสาร์อาทิตย์อ่ะอย่างเงี้ยลูกมานอนกับลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้
แต่ยาย่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแอนก็ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเขาเลี้ยงลูกสาวคนนี้มาให้เจริญขนาดนี้ได้เขาก็ต้องเลี้ยงสองคนนี้ให้เจริญ
เหมือนไข่ในหินเลยค่ะ
ได้อยู่แล้ว
He he asked me whether I would love to have more children or not. So I said I would love to have more but with you.
เออ
Could you imagine the children? Oh
Uh,
Why?
God, God, Goddess.
เขาก็เคยพูดนะเขาก็บอกว่าจะออกมาแล้วหล่อมากสวยมาก
แน่นอนแน่นอนมีสิทธิ์เลยนะอ่า
เออไม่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 ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
อื
เออไม่ค่อยเท่าไหร่เลยไม่ค่อยประมาณตัวเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
มอื ม แม่เห็น น้องแอน ที่เขาเป็นแม่หนแรกแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ
ดีมาก
เขาก็พยายามที่จะดูว่าเราเลี้ยงยังไงแล้วก็ถามว่าต้องทำแบบไหนทำยังไง
ค่ะ
นะคะแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเขาทำไม่ได้ก็คือว่า
อืม
เวลาเห็นอึแล้วเขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนี
เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ได้อะ diaper
เขาวิ่งหนี
นี่ไง
ทำไม่ได้อะ
นี่นี่ไงชายไทย
ทำไม่ได้อะ
อันนี้คือชายไทยแท้
เออคือ
เออถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่จะทำได้โดยปริยายนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องขออนุญาตเลยเพราะว่าแบบว่านะเราแบบมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายก็เลยแบบมีแนนเน่เขาคนละคนอ่ะเขายืด
นะ
ให้
Christmas tree
ยืดยืดให้คุณลุงเหรอลูกอ๋อเหรอลูกโอ้ดีใจจังเลยนะ
right โตขึ้นจะบอกเขาไหมบอกใช่ไหม
บอกเขาหมดทุกอย่าง
พอเขารู้ความก็คงจะต้องบอก
บอกเขาหมดทุกอย่างเพราะดังตั้งแต่เด็กทุกรายการในประเทศไทยคือไปมาเกือบหมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขารู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วแล้วคือเขาไปโรงเรียนน่ะเพื่อนๆก็ต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว
อือฮึ
พ่อแม่ของเพื่อนๆทุกคนก็ต้องกล่าวขานกันอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เราภูมิใจซะอีกที่ต้องบอกให้เขาภูมิใจต่อฉะนั้นเขาต้องรู้ว่าเขาต้องพราวว่าเขามีแม่เป็น trans woman
ครับครับ
อืม
คือเป็นผู้หญิงข้ามเพศคนแรกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย you are special นะแล้ว you ต้องเข้าใจคำว่า dedication คือคำว่าการที่เราทุ่มเท
ทุ่มเท
ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนความแตกต่างให้กลายเป็นความภูมิใจแล้วเขาจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นวิชาชีวิตในการเดินหน้าต่อต้องกล้าพูดกับทุกคนว่าเขามีแม่ที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศแล้วเขาภูมิใจมาก
แอนแอนว่าชีวิตแอนสมบูรณ์ยังตอนนี้
จริงๆคือเราก็บอกว่าเราสมบูรณ์แล้วนะ แต่ว่ามันยังไปไม่ถึงที่เรา plan บางเรื่อง เรื่องถัดๆไปเนี่ยก็คือการช่วยเหลือประเทศชาติละ
ว้าว
การทำงานระดับประเทศละเพราะเราเห็นอะไรมาเยอะมาก
ถูก
มันมันจะต้องแบบมีอะไรที่สามารถทำได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็มาคุยกับแอนนะเรื่องของการนำคอนเทนต์ออกสู่ทั่วโลกเรื่องของวัฒนธรรมที่เป็นสิ่งที่แอนถนัดแต่ว่าขอเวลากี่ปีกี่ปีก่อนนะเพราะตอนนี้กำลังเป็นแม่ลูกอ่อนกับยาย่านะคะ
นี่ให้เขาให้เขารู้เรื่องอีกสักนิดหนึ่งเนาะเราสบายสบาย
เออใช่แต่ก็คงจะเป็น step ถัดไปก็คือว่าทำอะไรให้กับประเทศชาติแน่นอน
เอาล่ะครับนี่คือตัวอย่างของคนคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่เคยลืมว่าต้องทำอะไรคืนให้กับแผ่นดินเนี่ย
ใช่ ต้องทำอะไร ถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่น่ารักมากเลย
ใช่
อ้าวน้องๆกำลังโตพอดีเลยนะยาย่าครับให้ยาย่าแล้วกันนะเป็น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกระทะ Korea King Diamond X Series นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดลื่นกว่าเดิมหรูหรากว่าเดิมทันสมัยทนทานด้วยนวัตกรรม
Oh yeah.
Green Shield Technology มามอบให้นะครับคุณแอนและครอบครัวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นีโน่ค่ะ
ชอบกินอีกแล้ว
โอ้ยตายเอาไปกินอีก
น้องแอนดูมานี่ลูก
นี่ไง
แล้ว
ไหนแอนดูแอ
น้องแอนดูมานี่แล้ว
อาโผล่
นดูหัวเราะนี่หัวเราะ
มานี่แล้วมานี่ก่อน
โอ
น่ารัก้มากๆ
ลูกมา
Korean
มาหัวเราะดังๆ
เลย
King
ก่อน
โอ้สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณครอบครัวนะครับของคุณแอนมากๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแอนเองแล้วก็คุณเคิร์กนะครับ
ขอบคุณค่ะ
Thanks for going
Thank you so much for coming.
วันนี้สนุกสนานเราได้อะไรบางอย่าง เราซอกแซกเรื่องของคุณแอนจริง
จริง
แต่ผมเป็นตัวอย่างของคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีทั้งความมั่นใจและก็มีความมุ่งมั่น ในการทำอะไรแล้วก็ไปถึงจุดหมายได้สำเร็จ ก็เป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่น่านับถือ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตกันนะครับ กับคุณอั๋นภูวนาถว่าอ่าฮะพอของผมนั้นน่ารักขนาดไหนแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สักครู่เดียวครับ
สักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus twenty
วันนี้เราอยู่กับคุณพ่อลูกหนึ่ง
สุดยอด
ที่คราวที่แล้วมาพร้อมกับลูกที่น่ารัก ขอต้อนรับคุณอั๋นคร
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ับ
สวัสดีค่
โน่สวัสดีครับซาร่าสวัสดีครับ
โอ้
ะโห
โหเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าตอนนี้ทำงานเยอะมาก
งานหนักนอนน้อย
อ่านอนน้อยนอนวันละสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย
โอ้โห
คือต้องตื่นตีสี่ไปจัดรายการแล้วก็กับเข้านอนเที่ยงคืนจริงๆเข้านอนเที่ยงคืนสำหรับเราอ่ะมันไม่ได้ดึกเลยเพราะว่า
อืม
กว่าลูกจะนอนเลี้ยงลูกโอ้สารพัดเพราะว่านอนน้อยนี่แหละมันเป็นเงื่อนไขหนึ่งซึ่งยังไงก็แล้วแต่ถึงจุดจุดหนึ่งมันทำลายร่างกายแน่นอนมันทำลาย
อืมอืม
ค่ะ
สุขภาพทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพผิวด้วยในวัยหนึ่งเราก็เคยชะล่าใจรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ยังโอเคนี่หว่าแต่ถึงจุดจุดหนึ่งตอนมันแตะเลขสี่ถึงเวลาตรงนั้นปุ๊บอยู่ดีมันเหมือนกับมันพังลงมาซะต่อหน้าต่อตาเลย
มันสุดอืม
ใช่ฮะลองดูรูปนี่คือถ่ายด้วยตัวเองนะจ๊ะไม่สามารถด่าใครได้เลยนี่คือกล้องหน้าด้วยซ้ำนะฮะผิวแห้งรูขุมขนกว้างแล้วเราเห็นเลยว่าหน้ามันดูแบบ
วาย ไม่เรียบเนียน
อันนี้พี่อันนะคะ
จริงนะพี่เอง
จริงปะเนี่ย
แล้วมันเกิดจากการที่พี่พยายามไม่ยิ้มเพราะว่าพี่กลัวว่าถ้าเดี๋ยวยิ้มปุ๊บริ้วรอยจะมา
อืม
อุ้ยอยู
ชัด
ลองดูดิยิ้มปุ๊บลองดูนะฮะตรงเนี้ย
่
เฮ้ย คนละคน
ริมปากมาร่องแก้มมาแล้วดูนะฮะจอลายหรือว่าตรงเนี้ยขากรรไกรแนวขากรรไกรมันหาย
อืม
ซึ่งการที่แนวขากรรไกรหายเนี่ยทำให้แก่มากนะโดยที่หลายคนไม่ทันสังเกตอีกอันนึงครับคือหน้าผากจุดไหนที่มันพึงจะมีริ้วรอยมันมาครบหมดเลย
มันหย่อน ค่ะ
แล้วผมอยากจะบอกว่าริ้วรอยมันไม่ได้มาแค่ยิบยิบมันมาแบบเป็นคลื่นนอกเหนือจากนั้นนะครับผิวหน้าลองดูภาพรวมจะเห็นเลยว่ามันดูไม่สว่างอยู่ดีๆมันก็ดูแบบ
อืม หมองคล้ำ
มองๆคล้ำๆแล้วมันมันไม่เท่ากันเรื่องของสีผิวทั้งหมดตรงนี้กับตีนกาที่มาที่ สาม สี่ ชั้น สาม สี่ กาเนี่ยนะฮะรวมกันเข้ามาปุ๊บนะตอนนั้นตอนบอกตรงนะเห็นหน้าตัวเองเราตกใจเลยพี่
อืมอืม
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาไม่อยู่ละก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นต้องถามละคนใกล้ตัวทำรายการอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันคือพี่เอิร์กพรหมพรเพื่อเป็นคนที่หน้าสดยังดูดีเลยแล้วเราเห็นตั้งแต่ก่อนก็แต่งหน้าอีกนะฮะถึงเขาจะอายุมากกว่าเราก็ตามก็เลยเปิดใจถาม
อืม
ค่ะ
พี่เอิร์กก็ตอบ และที่สำคัญวันนั้นมหัศจรรย์มากคือพี่แอนซีเรียมนั่งอยู่ด้วยนางเอกตลอดกาลกี่สิบปีหน้าเป๊ะมากขนาดนี้ รวมถึงพี่เอนะครับ พี่เอนี่ ห้าสิบห้า วัยทองแล้ว แต่วันนี้เนี่ยสวยจนเด็กๆอย่างทัก และทุกคนพูดเหมือนกันออกมาเลยว่าที่หน้าดูดีได้แบบนี้
อืม
เพราะ minus ยี่สิบ ครีมลบแกะลดเลือนริ้วรอยนั่นเอง ตัวนี้ minus ยี่สิบ และทั้ง สาม คนยืนยันว่าใช้ minus ยี่สิบ ทั้งหมด มันได้ใจผม มันได้ความมั่นใจเลย ถึงแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันแรกที่ผมเพิ่งรู้จักกับ minus ยี่สิบ
อือหือ
ก็ตามนะครับ ทั้งหมดทำอะไรคะ เหมือนกับที่พวกเราทุกคนทำค่ะ ได้มาปุ๊บเปิดดม โอเคเลย ไม่มีกลิ่น เพราะฉะนั้นสบายใจได้เขาใส่ใจมากนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ใช้คืนแรกวันรุ่งขึ้น เราสัมผัสหน้าตัวเราเองอยู่แล้วเป็นประจำ ล้างหน้าปุ๊บจับรู้สึกได้เลยถึงความแตกต่าง ว่ามันนุ่ม มันชุ่มชื้นขึ้น ทันทีผมใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ มาจนถึงตอนนี้กล้าพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยว่าริ้วรอยต่างๆ ตามหน้าผากตามตีนกาตามจุดที่เมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปเนี่ยแถวนี้นะฮะ มันแลดูจางลงอย่างที่ผมรู้สึกได้เลย และที่สำคัญอ่ะลองดูอีกรูปก็ได้ รูปนี้คือตัวเองถ่ายเหมือนกัน ผมอยากจะบอกเลยว่าเราเห็นเลยว่าหน้ามันสว่างมันดู
อืม โอ้ยคนละเรื่องเลย
กระจ่างใสขึ้นจนแม้แต่ภรรยายังทัก ผมอยากจะบอกว่าถ้าบางคนคิดว่าโอ๊ยก็รูปนี้แต่งรูปเอาใช่ไหมล่ะ ซูมเข้ามาได้เลย ผมอยาก
นี่
ซูมค่ะซูม
จะบอกว่า นี่คือผิวของผู้ชายวันนี้กล้าพูดด้วยความมั่นใจและสบายใจว่าได้ผิวหน้าแบบนี้ และอ่านจะบอกว่าอ่าน happy กับสุขภาพและคุณภาพของผิวตัวเองในวันนี้มากกว่าตอน สามสิบ กว่าซะอีก
อ
โอ้
อืมจริงๆเลยฮะถ้าใช้แล้วริ้วรอยนะครับไม่แลดูจางลง
ื ม
ผู้ชายคนนี้ไม่กล้ามานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วบอกต่อแน่นอนว่าใช้ minus ยี่สิบ จริงๆ เชื่อผมลองดู วันนี้อยู่ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับส่วนลดเกือบ
ยอด มาเลยมาเลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ถ้าโทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทัน เก้าสิบเก้า สายนะครับ หนึ่ง กระปุกแถมให้ฟรีเลยทันทีอีก สอง กระปุกแบบนี้ครับ นั่นแปลว่าคุณรับไปเลยนะฮะ สาม กระปุกนะครับอ่ะอยู่ตรงหน้าแบบนี้รับกลับบ้านไป ยังไม่พอครับ สาม กระปุกแล้วนะครับ มีนี่ฮะสบู่ สารสกัดทองคำนะครับแถมให้อีกหนึ่งก้อน
อือหือ
สบู่นี้ครับช่วยในเรื่องของหน้ากระจ่างใสจุดด่างดำและดูจางลงนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ชิ้นนี้นะครับจากปกติแล้ว เก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท คุณจ่ายเท่ากับแค่กระปุกเดียวคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เอา
คุ้มเกินคุ้มแต่ต้องโทรให้ติดทันเป็น เก้าสิบเก้า สายเท่านั้น โทรมาตอนนี้นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ราคานี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกนะฮะ รับรองนี่คือราคารวมค่าส่งฟรีทั่วประเทศแล้วและที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณเลือกจ่ายบัตรเครดิต ยังมี option ให้ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนอีกต่างหากนะฮะ
โอ้ โห
อ่ะเลือกเลยอยากจะโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือใครถนัดนะครับ จะใช้ ไลน์ ก็รีบจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ไลน์ ก็คือ at minus twenty at minus twenty นะครับ ลองดูอีกหนึ่งคนฮะ อันนี้อาจจะเป็นใครหลาย ๆ คนที่เรารู้สึกว่ามีวิถีชีวิตใกล้ ๆ กับคุณผู้ชมอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ
อืม
คนนี้เป็นแม่บ้าน ป้าสมรอ่ะบอกชื่อเลยนะฮะ หน้าเนี้ยเห็นเลยฮะว่าหมองคล้ำนะครับ มีริ้วรอยตีนกา หลังจากเปิดใจใช้เพราะเราบอกเลยบอกว่าลองดูฮะว่าริ้วรอยตีนกาจุดด่างดำต่างๆ
โอ้โห
แลดูจางลงอย่างที่เห็นในรูปนะครับจะพูดว่าเห็นได้ชัดก็ว่าได้
สวยเลยอ่ะ
ถ้ามั่นใจเหมือนกันใช้ตามได้นะครับ เก้าสิบเก้า สายเขาบอกว่า
ใกล้หมดแล้วอ่ะหมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ยไม่พอแล้วล่ะ
ไวมาก
มารายการเราเพิ่มอีกหน่อยนะเพิ่มอีกหน่อย
อ่ะถ้างั้นโทรมาตอนนี้นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือจองสิทธิ์ที่ ไลน์ at minus twenty นะครับ อันเพิ่มให้เป็น เก้า นาทีจากนี้ เก้า นาทีไม่จำกัดสายนะครับ และ แถมเพิ่มให้อีกนะฮะสำหรับสบู่นะครับ จากเดิมนะ หนึ่ง กระปุกของ minus twenty แถม minus twenty เพิ่มอีก สอง รวมไป สาม กระปุก และสบู่ หนึ่ง ก้อนใช่ไหม ตอนนี้ผมจัดให้เป็นสบู่ สอง ก้อนเลยอะรับไปทั้งหมดเป็น ห้า ชิ้น เมื่อสักครู่ สี่ ตอนนี้ให้ ห้า ชิ้นเลยนะ
ในราคา
โอ้โห
เกือบหมื่นให้ราคาเดิมครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รีบโทร
โทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at minus twenty จองสิทธิ์ไว้โทรจนกว่าจะติดนะครับ หน้าที่เห็นนี้ minus twenty ล้วนๆที่ได้มา โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะฮะ ห้า ชิ้นนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ไม่มีใครจ้างให้อ่านมาโกหกได้เสียเครดิต
เออ
เอาละครับและแน่นอนสำหรับ เก้าสิบเก้าสายแรกนั่นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงจัดให้เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ เหมือนกัน
ใช่ใช่ได้โปรนี้ได้โปรนี้ครับ
จัดให้เป็นได้โปรนี้เหมือนกันอ้าวได้อะไรดีๆไปจากพี่อั๋นเรียบร้อยก็ยังพอมีเวลาเลยนะครับรีบโทรกันเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องชายที่น่ารักคนนี้
ค่ะ
และก็บอกเคล็ดลับดีๆให้กับพวกเราพี่อั๋นนะครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณครับพี่โน่ขอบคุณ
ขอบัคุณมาก
บ
ครับ
ค่ะพี่อ่านน่ารักมากๆเลยวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณกระทะ Korea King นะครับ Diamond X Series นะครับบ้านสวยๆจากโครงการ Grand Britannia
ค่ะ
วงแหวนรามอินทราด้วยนะครับสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ My Channel Official นั่นเองครับอาทิตย์หน้านะครับบ่ายโมงครึ่งเราก็จะกลับมาพบกันทางไทยรัฐช่อง
ค่ะ
สามสิบสอง กันต่อพบกันนะครับอาทิตย์หน้าแน่นอนกับ
ซอกแซกยกบ้าน
ซอกแซกยกบ้านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เออ
จริง ๆ ต้องบอกสิ่งที่เราไม่ให้ความสนใจเลยและสำคัญที่สุดคือประตูหน้าบ้าน
อ่า
อือหือ
พี่นิโน่สังเกตไหมประตูเองเนี่ยเวลาเราไปบ้านเพื่อนก็ดีหรือบ้านเราก็ดี ต่อให้ประตูตกล่องเนี่ยเราก็จะใช้เชือกผูกแขวนไว้ก่อน ไม่ให้ความสำคัญ
อืมอืม
ถูกไหมคะ กลอนประตูมีปัญหาไม่เคยซื้อเปลี่ยนนอกจากการที่ใช้เชือกผูกแล้วก็ใช้อะไรเสียบเข้าไปก่อน เขาบอกประตูหน้าบ้านเปรียบเสมือนปากทรัพย์
อืม
เปรียบเสมือนการเงินดังนั้นเนี่ยประตูหน้าบ้านสำคัญ